กับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย เป็นเพราะคนไทยเราไม่ฉลาดหรือเปล่า ผมเคยเชื่อว่าประเทศไทยที่เราไม่สามารถจะพัฒนาไปได้ ไกลมากนัก เห็นจะเป็นเพราะว่าเราไม่ฉลาด ท่านว่าใช่หรือเปล่า ปรากฏว่าในช่วง สักประมาณ 5 ปีที่ผ่านมานะครับ เด็กไทยเราเนี่ยกวาด มาหมดแล้วนะครับ แข่งทางด้านสมองเนี่ย
อืม
ฟิสิกส์โอลิมปิกโลก เคมีชีวะคณิตศาสตร์โอลิมปิกโลกนะครับ เราชนะมาหมดแล้วครับ
คือตอนเป็นเด็กเราเก่งอยู่เสมอฮะฟุตบอลก็เหมือนครับเยาวชนเราก็ได้แชมป์อยู่เป็นประจำ
หุ่นยนต์กู้ภัยโลก
<laughs> อืม
นะครับ ชนะมา 5 ปีซ้อนแล้ว
ครับ
พี่ตุ้ม ใครนึกครับว่าทีมจากประเทศไทยเนี่ยสามารถชนะทีมจากเยอรมัน ทีมจากอเมริกา ทีมจากญี่ปุ่น
ครับ
เกาหลีใต้ได้ ล่าสุดเนี่ยที่สิงคโปร์เราชนะอะไรมารู้ไหมหุ่นยนต์เตะบอลโลก คือบอลไทยเนี่ยไม่มีปัญญาไปบอลโลกนะครับ แต่หุ่นยนต์เนี่ย
ใช้หุ่นยนต์สู้แทน
ได้ที่หนึ่งของโลกมาแล้ว คือคนไทยไม่ได้โง่ แต่คำถามคือทำไมประเทศไทย ทั้งที่คนไทยไม่ได้โง่นะครับ แต่ทำไมประเทศไทยถึงไปไหนได้ไม่ได้ไกลนะฮะ
ครับ
เอาง่ายๆนะครับ เปรียบเทียบกับเกาหลีใต้
อืม
ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเอเชียนเกมนะครับ ครั้งที่5เนี่ยในปีพ.ศ. 2509 ครั้งที่6เนี่ยเกาหลีใต้ต้องจัด
อืม
ปี 2513 นะครับ
อืม
ปรากฏว่าปี 2513 เกาหลีใต้จัดไม่ได้ครับ เพราะไม่มีสตังค์ ต้องขอให้ไทยเนี่ยช่วยจัดให้
ใช่ใช่
นี่คือเหตุการณ์เมื่อ 40 ปี พี่ตุ้มจำได้เกิดแล้วใช่ไหมฮะ
ความจำตอนนั้นเริ่มมาแล้ว
เมื่อ 40 ปีที่แล้วนี่เองนะครับ ประเทศเกาหลีใต้แม้กระทั่งจัดเอเชียนเกมจัดไม่ได้ ต้องขอให้ไทยจัดให้
อืม
40 ปีก่อนนะครับเขาจนกว่าเราครับ
ครับ ตอนนี้เขาจัดบอลโลกไปแล้ว
ทุกวันนี้เขาบอลโลกไปแล้วนะครับ
อืม
บอลของเขาก็ world class ไปแล้ว
ครับ
ฟุตบอลไทยสมัยก่อนเตะเกาหลีใต้เราชนะนะครับ เตะญี่ปุ่นเราเคยชนะ 5-2 นะครับ
<laughs> มันจำได้ดี
ไม่นานนี้เองนะ 20 ปี
ครับ ครับ
นะฮะ
เราเตะฟุตบอล
ของเราเนี่ยไม่เราไม่ได้แย่ลงนะครับ
ครับแต่เขาดีขึ้น
เราเนี่ยเสมอต้นเสมอปลาย
เราชนะมวย
คือถ้าตีกันเนี่ยคือมวยเนี่ยยังชนะอยู่
เราแข่งฟุตบอลแพ้แต่ชนะมวย
คือ
ประเด็นคือเอ๊ะแล้ว มันเกิดจากอะไรครับที่ประเทศไทยเราถึงไปไหนได้ไม่ไกลอ่ะ
ครับ
ประเทศอื่นๆนะครับ เช่นเกาหลีใต้เป็นต้นก็ถึงแซงเราไป ทุกวันนี้เด็กไทยทุกคนอยากเป็นเกาหลีกันหมด
ครับ
นะครับ ฟังเพลงเกาหลีดูซีรีส์เกาหลี อยากจะหน้าแบบเกาหลีผิวเนียนแบบเกาหลีนะครับ
ครับ
คางไทยดีๆก็ไม่ชอบจะไปเลียวคางเหลาคางให้มันเป็นคางเกาหลี
อืม อืม
นะครับ หน้าพ่อหน้าแม่ไม่เอาแล้ว
อืม
นะครับ จะเป็นหน้าเกาหลี เกาหลีซึ่งเคยจนกว่าเรา
ครับ
เมื่อ 40 ปีก่อน ถ้าเราตอบคำถามข้อนี้ไม่ได้นะครับ ว่าอะไรทำให้เราทั้งที่เราไม่โง่ นะครับ ประเทศไทยก็ในทำเลที่ตั้งก็ดีนะครับ ทำเลที่ตั้งของเราเนี่ยนะครับอยู่ในทำเลซึ่งเป็นศูนย์กลางของภูมิภาค นะครับเอเชียทางตะวันออกเฉียงใต้ทางเหนือเป็นจีนทางใต้เป็นอินโดมาเล นะครับเยื้องไปทางตะวันออกก็เป็นนิวซีแลนด์ออสเตรเลียนะครับขึ้นไปทางข้างบนนะครับตะวันออกเฉียงเหนือก็เป็นญี่ปุ่นเกาหลีมาทางตะวันตกนะครับก็เป็นอินเดียไปไกลหน่อยก็เป็นยุโรป ทรัพยากรเราก็มีมากสมัยก่อนเนี่ยพี่ตุ้มคงจำได้นะฮะ เรามักจะพูดกันว่าไม่เป็นไร ประเทศเยอรมันประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาเจริญกับเราแต่ไม่เป็นไร ประเทศเรายังไม่เจริญแต่เรามีทรัพยากร ประเทศพวกนั้นเจริญกว่าเราแต่ไม่มีทรัพยากร แต่ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ทรัพยากรเราหมดไปแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่เจริญ สิ่งที่ประเทศสิงคโปร์เขามีนะครับสิงคโปร์หลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับจะไปขออยู่กับมาเลมาเลก็ไม่เอาอยู่อินโดอินโดก็ไม่รับ ประเทศนี้เป็นเกาะที่เต็มไปด้วย ไข้จับสั่นไข้มาลาเรียคือมีแต่
ครับ
ดินพรุนะครับมีแต่ป่ามีแต่ไม่มีความเจริญใดๆ บัดนี้เป็นไงครับ สิงคโปร์ไม่มีทรัพยากรเลยแต่เขามีอะไร คน แล้วคนเนี่ยมันคือตรงไหนครับในเมื่อคนไทยก็ไม่โง่
ก็คือทรัพยากรสู่คน
เราขาดอะไรไป
ครับ
ไอ้ที่ว่าคนมันขาดอะไรนี่คือคำถามใหญ่ๆนะครับปรากฏว่า PowerPoint ผมไม่สามารถมาได้นะฮะ
ไม่ทราบ PowerPoint ได้ยังครับ
อาจารย์
สงสัยต้องใช้ของ
ดูดมาใส่ได้ไหม
ต้องขออนุญาตย้ายเครื่องนะครับ
ขออนุญาตใช้เครื่อง
The mission
ประเด็นที่เราจะพูดกันคือคนไทยเราขาดอะไรไปครับเราถึง
ไปใช้
ไม่สามารถที่จะ เจริญไปกว่านี้ได้
ไปใช้เครื่องไปใช้เครื่อง ไปใช้เครื่อง ขอปรับปรุงนิดนึงนะครับ
คงมี ท่านผู้มีเกียรติจำนวนหนึ่งนะที่อาจจะคิดทำนองนั้นเอ๊ะประเทศไทยสงสัยจะคิดผิดที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตย คนไทยจำนวนไม่น้อยนะครับก็ไปโทษคณะราษฎรนะครับว่าไปใจร้อน นะครับเปลี่ยนแปลงการปกครองเร็วไปโดยที่คนไทยไม่พร้อม
เปลี่ยนแปลงการปกครอง
ผมเชื่อในห้องนี้คิดแบบนี้กันหลายคน คนไทยไม่พร้อมหรอกในปี 2475 คณะราษฎรเนี่ยผิด
ครับ
ความเชื่อ Road Map ตรงนี้ครับ
เราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับ
อาจารย์คริสอะไร ขอบคุณครับ
ในเหตุการณ์ ที่ผ่านมานะครับเราคงไม่สามารถพูดได้ว่าประเทศไทยนั้นประสบความสำเร็จกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับมีผู้เสียชีวิต 91 คน นะครับนี่คือภาพที่เผยแพร่ไปทั่วโลกนะครับภาพที่คนไทยเราฆ่ากัน เราไม่มีความสามารถครับในการจะแก้ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองสุดท้ายก็จบลงด้วยการฆ่ากัน นะครับแล้วการฆ่ากันในครั้งนี้ก็มีการเผาด้วย สิ่งที่เป็นคำถามใหญ่นะครับถึงคนไทยทุกคนก็คือว่าอะไรทำให้คนไทยไม่สามารถจะอยู่ร่วมบ้านหลังเดียวกันได้ มีความขัดแย้งแต่สุดท้ายก็ต้องมาใช้กำลังตัดสิน นะครับแล้วก็ เราไม่สามารถอยู่บ้านเดียวกันได้นะครับแล้วเราก็เผาบ้านตัวเองด้วย สิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้นะครับเรื่องที่มันใหญ่มากก็คือว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกครับ ครั้งแรกคือเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 นะครับมีคนเสียชีวิต 72 คน 6 ตุลาคม 2519 มีคนเสียชีวิต 46 คน พฤษภา 35 มีคนเสียชีวิต 44 คนและสูญหายหลายร้อยนะครับที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยเป็นครั้งที่ 4 คำถามผมคือ เราจะฆ่ากันสักกี่ครั้งครับ จะมีครั้งที่ 5 ไหมครับท่านคิดว่า และในรอบ 78 ปีนะครับนับแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตยเรามีการรัฐประหารแล้ว 11 ครั้งนับเฉพาะที่ทำสำเร็จนะครับไม่นับที่เป็นกบฏนะฮะ 11 ครั้ง รัฐธรรมนูญมี 18 ฉบับ ผมไปสัมมนานะครับเรื่องรัฐธรรมนูญกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยปีที่แล้วนะครับไปสัมมนาต่างประเทศเผอิญว่าได้ขึ้นนำเสนอบทความพร้อมกันกับสสรของเนปาลคือเนปาลเนี่ยเขาฆ่ากันมา10 ปีแล้วเขาก็วางปืนลงบอกว่าเอ๊ะเราจะมาฆ่ากันทำไมคนเนปาลด้วยกันเรามาร่างกติกากันดีกว่าว่าจะอยู่ร่วมกันยังไงโดยไม่ฆ่ากันก็มีเลยเกิดการวางปืนแล้วมาร่างรัฐธรรมนูญกันสสรเนปาลก็เริ่มต้นพูดแบบนี้ครับประเทศเนปาลของเรามีรัฐธรรมนูญมากที่สุดในโลก เพราะมีถึง6ฉบับ เนปาลบอก6ฉบับมากที่สุดในโลก <laughs> ผมพูดต่อผมก็คิดในใจเอ๊ะเอาไงดีเรา
บอกว่าเด็กๆ
<laughs> จะบอกความจริงก็ดีไหมนะ ผมก็บอกว่าของเราเนี่ยนะครับมีมากกว่าคุณ3 เท่า นะครับคำถามคือ แล้วเราจะอยู่กันอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหนครับ ประเทศไทยของเรา เพื่อนบ้านหลายๆประเทศนะครับเพื่อนร่วมโลกของเรา ซึ่งเขา ล้าหลังกว่าเราในอดีตเนี่ยเขาแซงเราไปเรื่อย คือแต่ประเทศไทยก็ไม่ถึงกับล้าหลังมากเพราะเราฉลาด แต่เจริญกว่านี้ก็มากก็ไม่ไปไม่ได้เหมือนกันเพราะทุกครั้งที่เราเริ่มจะไปได้ดีเราก็มีปัญหาทางการเมืองทุกครั้งไป ถ้าประเทศคือร่างกายนะครับการเมืองคือสมองของประเทศนี้ ถ้าหากว่าสมองเรามีปัญหา นะครับทุกครั้งที่เดินหน้าไปเนี่ยนะครับก็ชะงักไปทุกครั้ง ประเทศไทยก็ย่อมถูกเกาหลีใต้แซงไปเด็กไทยก็ย่อมอยากเป็นเกาหลีใต้กันหมด สิงคโปร์นะครับเกาะเล็กๆนะครับก็กลายเป็นเจริญกว่าไทยไปนำหน้าไทยไปมากมายนะครับทั้งที่ไม่มีทรัพยากรอะไรเลย เราคงไม่อยากจะเห็นภาพแบบนี้อีกแล้วนะครับไม่ว่าเขาเหล่านี้เนี่ยจะเป็นคนใส่เสื้อ สีอะไร เขาจะมีความเชื่อหรือความคิดทางการเมืองแบบไหน เขาเป็นพี่น้องร่วมชาติเดียวกันกับเราเป็นคนไทยด้วยกันกับเรา ปัญหาอยู่ตรงไหน แล้วเราจะทำอะไรได้บ้างครับเพื่อประเทศไทยของเรา นี่คือคำถามถึงคนไทยทุกคนนะครับ จริงๆแล้ว หรือประเทศไทยไม่เหมาะกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย การเมืองเรามีปัญหา เอาล่ะเป็นข้อสรุปที่ไม่มีใครเถียงแน่นอนแล้วสาเหตุเกิดจากอะไร มีคนจำนวนมากนะครับที่เชื่อว่าเป็นเพราะประชาธิปไตยเนี่ยไม่เหมาะกับประเทศไทยแล้วคณะราษฎรก็ใจร้อนเกินไป นะครับไปเปลี่ยนแปลงการปกครองที่คนไทยไม่พร้อม ถ้าท่านเชื่อแบบนั้นนะครับผมขอยกตัวอย่างของประเทศในโลกนี้ทั้งหลาย ที่ประสบความสำเร็จกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแล้ว อเมริกาครับ เมื่ออเมริกามีเอกราชจากอังกฤษ นะครับในปีค.ศ. 1776 85 ปีต่อมาก็เกิดสงครามกลางเมือง คนอเมริกาเมื่อมีสิทธิในการปกครองตัวเองจากเดิมเคยถูกอังกฤษปกครอง พอมาปกครองกันเองก็ปกครองกันเองไม่เป็นครับ ฆ่ากันตายไป 650,000 คน ประเทศอเมริกาเกือบจะเปลี่ยนธงชาติไปแล้วนะครับอันนี้คือภาพ ธงชาติของฝ่ายใต้ นะครับในสงครามครั้งนั้น ฆ่ากันตายไป 650,000 คนในเวลาเพียงแค่ 4 ปี ท่านที่เคารพครับ ประชาธิปไตยนำไปสู่การฆ่ากันครับ นี่คือตัวอย่างของประเทศอเมริกา ท่านคงจะแปลกใจนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ราชประสงค์นะครับเมื่อเดือนมีนาเมษาพฤษภา 53 ที่ผ่านมามันเคยเกิดมาแล้วใน ฝรั่งเศสครับในปีคศ 1871 ในช่วงเดือนมีนาเมษา บังเอิญมากนะครับช่วงเดียวกันเลย ชนชั้นกรรมกรนะครับของฝรั่งเศส ได้ยึดปารีสเอาไว้2เดือนครับ ภาพท่านเห็นคุ้นๆไหมครับ สัญลักษณ์ก็เป็นธงแดงนะครับเหมือนกันเลยนะฮะยึดอยู่2เดือนสุดท้ายนะครับรัฐบาลก็ตัดสินใจแตกหัก นะครับฆ่ากันตายไป 30,000 คนครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อ140 ปีที่แล้ว มาดูเยอรมันบ้าง ฮิตเลอร์ครับ ซึ่งก่อสงครามโลกครั้งที่2ที่มีคนตายไป50 ล้านคนเฉพาะในยุโรป ฮิตเลอร์ซึ่งฆ่าคนไป11ล้านคน คือไม่ได้ฆ่าในสงครามด้วยนะฮะ11ล้านคนคือเอามายิงทิ้งอ่ะ เป็นคนยิว6ล้านนะครับและเป็นเชลยศึกอีก5ล้านคน นะครับเป็นคนเยอรมันด้วยกันด้วย นะครับอีก400,000 คนคนเยอรมันที่มี ฮิตเลอร์เห็นว่ามีกรรมพันธุ์ไม่ดีเนี่ยฮิตเลอร์ยิงทิ้งหมดเลยนะฮะ ต้องการจะสร้างเผ่าพันธุ์ตัวเองให้เป็นเผ่าพันธุ์ที่ไม่มีข้อบกพร่อง นะครับคนเยอรมันเนี่ยโดนเอาไปฆ่าเอง 400,000 คน เผด็จการซึ่งเลวร้ายที่สุด ในโลก คนนี้ มาจากการเลือกตั้งครับ ประเทศเยอรมันเคยล้มเหลวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยถึงขนาดนี้มาแล้วครับ ประเทศฝรั่งเศส ประเทศอเมริกา ทุกประเทศต่างเคยมีประชาธิปไตยที่ล้มเหลวมาแล้วทั้งสิ้น ท่านที่เคารพครับ ใครที่บอกว่าประชาธิปไตยเป็นของฝรั่ง นะครับ ไม่เหมาะกับประเทศไทย ผมเรียนว่า จากที่ผมได้ให้ท่านดูนะฮะ มาเป็นตัวอย่างเนี่ย เราพบว่า จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่มีชนชาติไหนนะครับ ที่เกิดมาแล้วเป็นประชาธิปไตยเลย แม้แต่ชนชาติเดียวครับ อังกฤษ นับตั้งแต่แมกนาคาตานะครับ ในปีคศ 1215 นะครับ อีก 5 ปีจะครบ 800 ปีนะครับ ของประชาธิปไตยในอังกฤษ แมกนาคาตาเริ่มต้นจากอะไรครับ ขุนนางอังกฤษในตอนนั้นนะครับ ซึ่งต้องเสียภาษีให้กับพระเจ้าจอห์นนะครับ พระเจ้าจอห์นท่านต้องการเก็บภาษีท่านก็ออกกฎหมายมาเลย นะฮะให้อำนาจแก่เจ้าที่สรรพากรเข้าไปเก็บภาษีจากขุนนาง นะครับ ขุนนางเสียภาษีมากเข้ามากเข้าเนี่ยนะครับ ก็เลยรวมตัวกันครับ แล้วไปขอไปร่างแมกนาคาตาซึ่งแปลเป็นภาษาละตินนะครับ แปลเป็นภาษาอังกฤษว่า The Great Charter Magna คือ Great Carta แปลว่า Charter The Great Charter ครับ เนื้อหาคือว่าจากนี้ไปถ้าพระเจ้าแผ่นดินจะเก็บภาษีขุนนางต้องมาถามตัวแทนขุนนางก่อน นี่คือจุดเริ่มต้นของประชาธิปไตยในอังกฤษครับ เริ่มต้นเมื่อคศ 1215 แล้วตลอดเวลา 795 ปีครับ มีการฆ่ากันอย่างน้อย 3 ครั้งตายกันไปก็เป็นล้านคนเหมือนกันในอังกฤษ อังกฤษก็ไม่ได้เกิดมาเป็นชนชาติประชาธิปไตยครับ ไม่มีแม้แต่ชนชาติเดียวครับ ที่มีความพร้อมจะเป็นประชาธิปไตย ไม่มีเลยครับ ทุกประเทศก็ผ่านเหตุการณ์มาทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นก่อนที่เราตัดสินใจว่า ประชาธิปไตยมันเหมาะกับคนไทยหรือไม่เนี่ย ผมอยากให้ท่านได้ตระหนักในความข้อนี้นะครับ ว่าทุกประเทศต่างก็เคยล้มเหลวกับการปกครองในระบอบนี้มาทั้งสิ้น ประเด็นที่น่าสนใจคือแล้วเขาแก้ยังไง ซึ่งประเทศพวกนี้แก้สำเร็จหมด นะฮะ แต่ผมขอพูดเรื่องประชาธิปไตยคืออะไรซะก่อนนะครับ ความจริงเป็นคำถามที่ไม่น่าจะถาม ทุกท่านในห้องนี้ทราบอยู่แล้วนะครับ แต่เราจะมาร่วมกันดูกันอีกครั้งหนึ่งทบทวนด้วยกันนะครับ ประชาธิปไตยคืออะไรครับ เราจะ